สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูต่อยอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆคะวันแรกของสัปดาห์เป็นวันอะไรคะ วันจันทร์
ที่ 16
สิงหาคม พศ 2564 สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้เรียนเรื่องอะไรไปคะ บ้านแสนสุข เดี๋ยวสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องครอบครัวสุขสันต์ ซึ่งวันแรกของเราเราจะเรียนรู้เรื่องความสำคัญของบุคคลในครอบครัว เด็กๆรู้จักคำว่าบุคคลในครอบครัวไหมคะ ใครมั่งคะ มีคุณพ่อ คุณแม่ ใครอีก บางคนอาจจะมีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และตัวเรา เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยดีกว่าค่ะ ความสำคัญของบุคคลในครอบครัวคือการให้การศึกษาอบรมเลี้ยงดู ถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ และสร้างเสริมประสบการณ์ต่างๆ ให้กับสมาชิกที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ตั้งแต่เกิดจนเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตา เอาใจใส่ห่วงใยอาทร สร้างความเข้าใจพยายามเข้าใจและสร้างสมาชิกในครอบครัว ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูการ์ตูนพี่โรมาโชพร้อมกันเลยนะคะ
มาแล้ว สวัสดีครับน้องๆ ถึงฮัลโลมาโชจะเป็นยอดเรื่องการกีฬา แต่เรื่องใกล้ๆตัวของเราอย่างเรื่องครอบครัวฮัลโลมาโชก็ให้ความสำคัญนะ น้องๆครับ ครอบครัวก็หมายถึงกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไป ที่เกี่ยวพันกันสืบสายเลือดเดียวกัน ซึ่งได้แก่ พ่อ แม่ ลูก และอาจจะมีญาติหรือบุคคลที่ไม่ใช่ญาติมาอาศัยอยู่ด้วย เราเรียกบุคคลเหล่านี้ว่า สมาชิกครอบครัวนะครับน้องๆ ฮัลโลมาโชจะบอกให้ว่า เมื่อก่อนครอบครัวของคนไทยจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ซึ่งเราเรียกว่า ครอบครัวขยาย โดยครอบครัวครอบครัวหนึ่งจะประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก ปู่ ย่า ตา ยาย และญาติพี่น้องอาศัยอยู่ร่วมกัน แต่ในปัจจุบันสังคมไทยจะมีลักษณะเป็นครอบครัวขนาดเล็กมากขึ้น ซึ่งเรียกว่าครอบครัวเดี่ยว เราเรียกครอบครัวแบบนี้ว่า ครอบครัวเดี่ยว โดยเฉพาะสังคมเมืองยิ่งมีเยอะมากเลยนะ สมาชิกในครอบครัวเดี่ยวก็มี พ่อ แม่ และลูกๆไงล่ะน้องๆ ทีนี้ล่ะฮัลโลมาโชจะบอกลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่น และมีความสุขให้น้องๆรู้ น้องๆต้องรู้ก่อนนะว่า ครอบครัวแต่ละครอบครัวมีความแตกต่างกัน ทั้งในด้านฐานะ ความเป็นอยู่จำนวนสมาชิก แต่ทุกๆครอบครัวก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ โดยปฏิบัติดังนี้ 1. มีความรักใคร่ ห่วงใย และเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เช่นดูแลสุขภาพ รับฟังปัญหา และช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น 2. ก็คือ มีความรับผิดชอบตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองเต็มความสามารถ ข้อ 3. ให้ความเคารพ เชื่อฟังผู้ใหญ่ ปฏิบัติต่อกันอย่างนุ่มนวล และที่สำคัญก็คือ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ด้วยนะครับ ฮัลโลมาโชจะบอกข้อ 4 แล้วนะครับ นั่นก็คือ มีความสามัคคี อดทน รู้จักการให้อภัย และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ข้อ 5 มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และต้องตัดสินใจโดยใช้ความคิดเห็นส่วนมากของคนในครอบครัวด้วยนะครับ ข้อ 6 ลืมไม่ได้เลย ต้องรู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัด ช่วยกันสร้างฐานะและรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัวด้วย อีกเรื่องที่ฮัลโลมาโชไม่ลืมบอกแน่นอน ก็คือ การสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัว เพราะถือเป็นแนวทางที่ดีในการป้องกันและแก้ไขปัญหาในครอบครัว และน้องๆครับ วิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวสามารถทำได้ดังนี้ ข้อ 1 มีความเข้าใจกัน มีน้ำใจและให้เกียรติกันและกัน 2. สื่อสารและปฏิบัติต่อกันด้วยความรัก เช่น การโอบกอด ปลอบใจเมื่อมีคนในครอบครัวมีความทุกข์ 3. ต้องมีความจริงใจให้กัน โดยไม่พูดจาโกหกนะครับ และข้อ 4 มีเวลาให้กับครอบครัว และทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ช่วยกันทำงานบ้าน รับประทานอาหารร่วมกัน เป็นต้น โอ้ น้องๆ ทำได้แบบนี้ ครอบครัวสุขสันต์ สังคมก็เป็นสุขนะครับ วันนี้ฮัลโลมาโชไปแล้ว สวัสดีครับ
เด็กๆได้ดูการ์ตูนไปแล้วก็น่าจะรู้มั่งแล้วนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เพราะพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดให้ความรักดูแลเอาใจใส่และเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่นะคะ พ่อแม่เป็นผู้ที่รักเด็กมากที่สุดและเลี้ยงลูกด้วยความเอาใจใส่ เด็กๆจึงรู้จักการกตัญญูด้วยการปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี เช่น การเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ เคารพ พูดจาไพเราะ ไม่ดื้อกับคุณพ่อคุณแม่ ช่วยเหลืองานบางอย่างที่ทำได้ และที่สำคัญเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจค่ะ เด็กๆคะมาดูใบงานวันนี้นะคะ ใบงานวันนี้ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ส่วนข้างล่างให้เด็กๆเติมพยัญชนะที่หายไปให้สมบูรณ์นะคะ ภาษาอังกฤษให้เด็กๆเรียนวิดีโอกับ teacher นะคะ ส่วนภาษาจีนให้เด็กๆอ่านคำแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะให้เด็กๆตั้งใจทำงานและดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ครูต่อยไปก่อน เดี๋ยวเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย